ของมื้อนี้มันคาว ต้องมีการแก้คาวนิดนึงครับ ในกลุ่มนี่ก็เด็กน้อยเล็กๆ หลายครับ ก็เล่นกันอยู่ในกลุ่มนี่แหละ ช่วงนี้โควิดโคซาก็ลดลงแน่แล้วครับ นะครับ ตกค่ำตกแลงมาครับ ผู้หากินก็กินไปครับ ค่ำแลงมาแล้วก็จวดกันครับ มาครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย เอา พ่อซา ทักทายพี่น้อง มื้อนี้มาหยังมื้อนี้ นี่มากินตับหมูนะครับมื้อนี้ ซอยจุ๊ตับหมูครับ ก็ค่ำๆ ยามแลงมาครับ เอาใจสายดิบครับ พี่น้องก็แรงวันนี้ พี่น้องก็ว่ามัน ครับ เดี๋ยวปลา ซอยจุ๊ปลาก็ค่อยว่ากันนะครับ ซอยจุ๊ปลานิดหน่อยได้ กินอยู่ในบ้าน ยามแลงอาจจะมีเสียงดังครับ กินในบ้านก็เสียงดังธรรมดาครับ อันน่ากินตังบ่ได้ออกไปนอกทุ่งครับมื้อนี้ ครับ เด็กน้อยเตะบอลอยู่ทางพุ่น เซาๆ อยู่ครับ มาครับ พี่น้อง จุตับหมูครับ สดๆ นำกันครับ มาแล้วครับ ผู้ใดสายดิบ อยากก็กินครับ บ่อยากก็แล้วไปครับ อันนี้ก็กินว่าคิดอยาก บ่มีหยังเลยครับ คิดอยาก นี่ผักก็มีครับ นี่ หัวครับ เอาไปนี่ ทางนี่หนึ่ง ทางนี่หนึ่งครับ แบ่งกันกินครับ ใส่ผักตัวครับบัดนี้ อันนี้แจ่วบ้านๆ ครับ แจ่วธรรมดาง่ายๆ แจกข้าวกันไว้เลยครับ กินของพวกนี้ครับ นะ แจกข้าวก่อนครับ แจกโบกก่อนครับ บ่ออกชื่อเลยครับ เดี๋ยวมีปัญหาทีหลังครับ เอฟซีใดที่ว่าจะแก้ข่าวนี่ก็สิลบๆ นะครับ เพื่อเกรงใจเพิ่นครับ ขอตัดออกนะครับ มาครับบัดนี้ ใส่เลยครับ เอา หงเสียบ กินนี่กินกับแกล้มนะครับ บ่ได้กินกับข้าวครับ กินเล่นซื่อๆ ครับ ครับ กินเป็นกับแกล้มต้อนรับอาคันตุกะครับ ผู้ใดมานี่ต้องกินตับหมูครับ ยอดนะ เอิ้นพี่น้องมากินเนาะท่ะ
สดเอาแล้วครับ <laughs> สดลงเลย เกือบเลย
ของเสียเลยครับ ไกลๆ ไปเลย เลือดสาดเลยครับ
บางทีเอาไปกินข้าวเคียง
นี่ครับ ผักนี่ก็แซ่บ ของมันนี่มันคาว ต้องมีการแก้คาวนิดนึงครับ ในกลุ่มนี่ก็เด็กน้อยเด็กเล็กหลายครับ ก็เล่นกันอยู่ในกลุ่มนี่แหละ ช่วงนี้โควิดโคซาก็ลดลงแน่แล้วครับ บ่ได้กินหลายมื้อครับ รสชาติคือเก่าอยู่ครับ ห้ามลอกเลียนแบบด้วยครับ อันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัว กิน เคยกินนะครับ เคยกิน ผมว่าหมูเนี่ย ดีกว่างัวอีกพุ้นละ บางครั้งนะครับ เพราะว่าหมูเนี่ย ถ้าหมูฟาร์มดีเนี่ย เขาให้ยา เขาฉีดยาตลอดครับ ว่าขอข้างของว่าครับ ก็คือกันเบิดล่ะครับ ทางขมๆนี่ ผักกระเดา แต่มีครับว่างอยู่นี่แหละ นี่ยอดผักกระเดาครับ ออกมาอยู่ ขมๆข้างๆนี่นะครับ ว่านอกบ้านนาเฮาก็ กินง่ายๆครับ มื้อหลังนี่ไปหากินอยู่ทงพุ่นล่ะครับ ออกหากินอยู่ทงอยู่ทาพุ่นล่ะ ผมกับบ่าวโรซาเตรียมตัวปีนี้ใกล้ลงทงลงทาแล้วครับเด้อ ลงไฮ่อยู่นาก็สิเป็นเขาเป็นน้ำก็สิไปทงพุ่นนะครับ
ต่อคือฟิวอีก เดือนหนึ่ง
หวังเหอะ ดังไป หาอบไก่ อบฟางอยู่ทุ่งนาพุ่นล่ะ มันมีฟางสมบูรณ์ เริ่มลงนาแล้ว ก็ปิดมาก็เฮ็ดเทื่อเดียวหนึ่ง บ่ทันได้เฮ็ดอีกครับ เราค่อยว่ากันใหม่ครับ เจ้าเลยกลาง เจ้าครับ นะ ของแท้ต้องตับหมู <laughs> หวานจังเลยมื้อนี้ ตับใส่ได้อยู่ นี่ครับ อย่าลืมแจกเขาเลยครับ ปิกไปนำ เอาไม่เยอะแผลนะ เอาซะ เอาครับ เอากัน เดี๋ยวค่อยแจกข้าวไปนำด้วยครับ อันนี้บ่แนะนำนะครับ สำหรับ ผู้ที่กินนะครับ นี่ ทางผู้ผมนี่มันถือว่าธรรมดาครับ ถ้าผู้ใดกินได้ก็แล้วแต่ครับ สุดยอด ถ้าบ่นั่นก็ไปลวก ลวกๆ ก็ได้ครับ เอา ก็จะใส่พริกเข้าไป แซ่บอยู่ครับ ตรงนี้กิน เนี่ยคนก็ว่า โอ้ ถ้าเบิ่ง ตัวนี้ก็กินก็อยู่ปกติครับ อยู่ปกติคือเก่าอยู่ครับ ทำเลี้ยงมาจั่งซี้แหละครับ จะกินกันไปตามพื้นบ้าน มื้อหลังไปหาปลามาก้อยอยู่ครับ ก้อยปลา ปลานิล จิ้มแจ่วซีฟู้ดครับ แต่ว่าผมสิใส่วาซาบินำก็เดี๋ยวซื้อมาแล้วก็เดี๋ยวกินกับบ่าวโรซ่านะครับ เดี๋ยวไปหาปลามาก่อน ได้มื้อจังหวะดีๆ หมดแล้วครับ ก็อยู่พอกินอยู่ครับ ก็หาได้อยู่ครับ ตัวหนึ่งก็เอาแต่ปาดเอาแต่เนื้อมันครับ มื้อหลังไปก้อยปลาขาวหน่อย ใส่หมูแดงครับ เดี๋ยวบ่าวโรซ่าทำให้กินครับ ตัวนี้ยอดการเบิ่งก็ลดลงครับ แต่บ่เป็นหยังหรอกครับ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ผมอาจจะเฮ็ดบ่ถูกทางครับ ก็ค่อยปรับปรุงไปครับ ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันครับ เบิ่งก็ถือว่าเป็นบันเทิงครับ อ่ะ ก็จะจวดเฮา นี่ครับ ของแท้
เคลือบเอาไว้นะ
เคลือบคาราเมลเข้าไปเลย กินส่งท้ายครับ ผมจะอำลาไปจากพี่น้องไปแล้วครับ เจอไหมครับ
ครับ ยำไปกัดลิ้นก่อนเลย
ครับ นี่ก็กินกับแกล้มครับ กินกันไปครับ มื้อนี้อำลาพาจากพี่น้องก่อนครับ แล้วมื้อนี้อะ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ สายดิบสายโหด